นี่นะเพื่อนๆเราจะมาเอา อันนี้ภาษาบ้านนี้เขาเรียก släpvagn เนาะเขาจะมาเอาไป เอ่อจะเอาไปขนไม้เอาไปทิ้งนะคะ ต้องมาเช่าเขานะ เพราะปีหนึ่งเราใช้แค่ครั้งเดียว <laughs> ถ้าจะซื้อไว้ที่บ้านมันก็ สิ้นเปลืองเปล่าๆ มาเช่าเอาก็ไม่แพงนะคะ เขาคิดเป็นชั่วโมงนะ Ska vi dra det? <laughs> Eller ska köra bilen hit? นะ ใช้สำหรับขนของขน แต่เราจะเอาไปขนไม้ไปทิ้ง พวกเศษไม้ต้นไม้ที่เราตัดออก อันนี้คือเราเช่าไว้สามชั่วโมงนะ สามชั่วโมงก็ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยถึงสามร้อยโครนนะ ก็ไม่แพง เราก็จะถอยรถ เอารถมาลากตรงนี้ไป แล้วก็จะมาดูวิธีการใส่ของเขานะ ต้องทำยังไง อากาศค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ กล้องอาจจะสั่นไปหน่อย วันนี้ไม่มีแดด เห็นอะไรนั่นไหมธงชาติไทย อันนั้นคือ ไทยเทคเอาเวย์นะ แต่วันนี้เขาไม่เปิดมั้ง วันนี้วันอาทิตย์เขาปิด ต้องคอยดูให้เขา Du kan komma ut kolla de, de nya där för jag osäker på. Åh, vad duktig du är. Stark du är, gubben.
Mm.
Iron Man เหรอ
Japp.
<laughs> นะ เราก็จะเอาตัวนี้มาใส่อันนี้นะ แล้วก็จะคล้อง คล้องเกี่ยวไว้ แล้วก็จะเสียบไฟเพื่อที่จะ เอ่อ เพื่อที่แบบว่า เวลาเราไฟเลี้ยวไฟ เบรกอะไรเงี้ย มันก็จะโชว์ ข้างหลังให้เขาดู นะ ข้างล่างนี้มันก็จะเป็นปลั๊กไฟนะ มีปลั๊กไฟให้เสียบ
Finns det ingen? Jo, där är den. Neråt. Ja.
Så cross นี่การเสร็จแล้วนะ นี่คือเราพ่วงได้แล้ว สามารถขับไปได้แล้วนะ ทีนี้หลังจากขนไม้เสร็จแล้วเอาไปทิ้งเราก็จะมา ทำคลิปให้ดูว่าถอดยังไงทำยังไงเนาะ Hoppas de inte ramlar ner. Så. Klart.
Den sitter.